สังคมปัจจุบันยางไก่กับทุกคนถามเนี่ยก็คือว่า
ปลาทูเข้ม อันนี้ปลาทูเข้ม
แล้วแล้วประตูสวนอย่างบ่นั่นไง
ปาดกินข้าวน้ำกันหลายคนเป็นตาแซ่บเนาะเอาเอาเอา
ปลาทูเข้มมันก็แซ่บได้ล่ะ
เข้ม
ว่ากินน้ำกันหลายคน
กินผักอี
เอาเข้มดูสิ
ตาแซ่บ
ตกลงมาทานนางกินเขาพี่น้องเลย
อืม อืม
กินแบบ
โอ้ยบ่เข้มดอกพอดีแซ่บ
ว่า ปลาทูหอมปลาทูหอม
โอ้ยเอาไว้แม่หางหนึงน้อยๆ
ฉบับไหม
เพิ่นก็เพิ่นกำลังปิ้งอันนั่นดิ
โอ้ยมันจะได้เหมือนก้อนล่ะ
ท่านั่งกิน
เออแล้วมือ
เอาจำวันนี้เป็นอันนี้แทนแก้วติบาทเนี่ย จำน้ำยาขนมเส้น
น้องแดนนี่ว่ามันฝรั่ง
ปาดบาทกินหลายคนตาแซ่บ
ฟังซื่อเลย
เออแสดงฉลาดว่ามันฝรั่ง
อืม แนวกิน
แม่ก็น่ามากินน้ำขวดเนี่ย
มิตรโซเฟอร์ตัวนี้น้องเกมพ่อเมียโอ
ปิ้งปลาทู โอ้ยกิน้น้ำกันหลายคนกินตู้หอม
ย มื้อนี้ก็จะได้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายแล้วเนาะเฮาก็ได้
ขันโซเฟอร์อิ่มแล้วจะหวังว่าผู้ใด
ห้าพักพง ห้าพักพง ห้าพักพงนี่จะได้ถ่ายคลิปผู้ใดมาให้เบิ่งระบาดนี้
โอ้ยเนาะ
มันยังมีโอกาสอีกอยู่ห้าสิบห้าสิบอยู่
เมียนอยู่
ห้าสิบห้าสิบหยัง
เมียนอยู่บ่เดี๋ยวเนี่ย
วันที่หนึ่ง
เอา
แต่นี่กำลัง นั่นกันอยู่
หนึ่งไหนอีก
หนึ่งที่ฮอดนี่ละ
นึ่งนี่ เห็นเด็กน้อยเว้ากันอยู่
ถ้าได้ก็ได้แล้วบ่ได้ก็คือแตกได้ทางไปทางมัน
อยู่ใสเด่นอยู่ใส
อยู่ยังผู้เฒ่าว่า เดี๋ยวสุวรรณภูมิเนี่ย
แล้วพวกผมแม่ลากกระบังตัวน้ำบิน
ก็มาจ้างไหม
บ่แม่นสวัสดิ์ภูมิร้อยเอ็ดติเด้อนี่
งานด่วนๆติ คือจัง
ไม่รู้คือกัน
งานเพิ่นโทรมาถามเพราะคณะอื่นบ่ว่างคณะอื่นเต็มหมดแล้ว
โอ้ยเนาะ
เขารู้
ยังบ่ทันรู้
ว่าหันลูกไปนะ
เอาต่อถ้ากินข้าวกับน้ำยาข้าวปุ้นติ
กะจังวันตัว แม่กินแทนแก้วแม่เนี่ยแม่
โอ้ยจำคือคน
สังเกตได้นั่งนั่งกินอยู่นี่มีแต่โซเฟอร์รถบัสสี่คน
เออ
ยังวานตัวน่ะ
ยังตา
อย่าหวังว่าผู้โดยสารจะได้กินข้าวมื้อนี้เขาอิ่ม
เจ้าเขาอ่ะ
โอ้ยผู้
อ๋อ
เจ้ายัง
ผู้โดยสารแม่เขาสิบ่ได้กินข้าวได้ไหมเนี่ยคันโซเฟอร์เอออิ่มแล้ว
เจ้ายัง
มาบอกเป็นตาในแต่ฮัน
เออโซเฟอร์อิ่มแล้วเขาสิบ่ได้กินได้บาดนี่เพิ่นอิ่มเพิ่นบ่จอดได้บาดนี่แม่
จะหวังว่าผู้โดยสารจะได้กินข้าวพะนะ
โซเฟอร์อิ่มแล้วบ่จอดกันเลยที่
ปลายทางเลยบ่
โอ้ยบ่มีซ้อนสดดี
มันฝากไว้เพิ่นพาสดแก้วสร้างไว้
เอาบ่แม่น่ะแม่สดอันน้ำยาอันแม่นแม่ นั่น
บ่มีจะขั้นเหรอเมียเอ๋ย้
เอ ยเนาะ คุณน่ะ กินเป็นตาแซ่บ
อันแต่มาก่อนตัวนี้ประตูตัวนี้
อืม
มาจะประตูเกม
อืม
เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกกับตกขัดตกแน่ห้ามขัดห้ามแน่
น้ำกับพูดกับเกมมือกันเลย
ห้ามห้ามจนว่าผู้แล้ว เบิ่งรถออกมา
มีใบเขา
โซเฟอร์ รถบัสสี่คัน
นี่จะกินก่อนแล้วก็คือซุ้มนี่ออก
นี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้องอยู่ง่ายกินง่าย
ยินปะ
นี่อิหยังจะกิน
กินก่อนแล้วก็คือซุ้มนี่ออกกับไผ่มากลาง
เอาแน่โอ้
โอ้ย
มันสิไปหอดบ้านหอดซองเป็นไรจะไปตากผ้าตากแพร่
ข้าจ้างกับเป้ายิ้มนั่น เราเรื่องไปมากลางเป้ายิ้มเลย
โอ้ยเนาะ
เปิดให้แน่แดด
เอาทำนี่แหละเอาย่างเลย
เออ ก็พอกินตอนมันบาดเนี่ยขนมเส้นนะแม่ คุณน่ะอ๋อขนมเส้น แซ่บอยู่เด้น้ำยาอันเพิ่นยายนี่เราเฮ็ดอ่ะ
เข้ม
เข้มอยู่ติ อืม
ป่าป่า
มันเป็นเครื่องไหมน้ำยาเครื่องลาวเครื่องไทยไหม
เข้มกับสิกินมึงเอา
อ่ะเอาพี่น้อง